สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์ บริเวณใต้เชิงสะพานภูมิพล ก็จะพามาดูการวางชิ้นส่วนพื้นทางวิ่งของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ก็เป็นชิ้นแรกนะครับ บริเวณเชิงสะพานภูมิพล ถนนสุขสวัสดิ์ ล่าสุดตอนนี้ก็มีการวางชิ้นส่วนทางวิ่งนะครับ ก็จะเป็นทางวิ่งที่นำชิ้นส่วนนะครับ มาต่อๆกัน ตอนนี้ก็เริ่มวางแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ ผมจะพาเข้าไปดูนะครับ แบบใกล้ๆเลยนะ ด้านบนของผมนะครับ ก็เป็นสะพานภูมิพล ด้านขวาก็เป็นรถที่มาจากราชบูรณะนะครับ หรือว่าทางสถานีราชบูรณะ ก็จะมุ่งหน้าไปทางสามแยกพระประแดงนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปบนสะพานลอยนะครับ ได้มองเห็นชัดๆ โครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกงานก่อสร้าง บริเวณนี้นะครับ ก็เป็นงานก่อสร้างทางวิ่งยกระดับ บริเวณเชิงสะพานภูมิพล ถนนสุขสวัสดิ์ ใกล้กับสามแยกพระประแดง ซึ่งอยู่ในสัญญาที่ ห้า ช่วงดาวคะนองไปจนถึงครุใน ก่อสร้างโดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัด ซึ่งเป็นผู้รับจ้างงานก่อสร้างในสัญญาที่ ห้า นะครับ ก็จะมีการก่อสร้างทางวิ่งยกระดับ การก่อสร้างจุดจอดรถนะครับ อาคารจอดรถไฟฟ้า ความคืบหน้าในสัญญาที่ ห้า ช่วงดาวคะนองถึงครุใน เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานโยธาทำได้ สิบจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ และภาพรวมนะครับ ทั้งโครงการเลย ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานโยธาก็ทำได้ ยี่สิบจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดนะครับ ก็มีการขุดหลุมและมีการหล่อเสาตอหม้อบริเวณเชิงสะพานภูมิพลนะครับ ซึ่งบริเวณนี้เสาทางวิ่งรถไฟฟ้าก็จะมีความสูงนะครับ เพื่อข้ามสะพานภูมิพล ก็เป็นงานก่อสร้างทางยกระดับที่อยู่ระหว่างสถานีราชบูรณะ กับสถานีพระประแดง ใกล้จุดแบ่งพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ เขตฝั่งราชบูรณะกับอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ บนยอดเสาต้นนี้นะครับ เริ่มมีการวางชิ้นส่วน ทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะ ก็ถือได้ว่าเป็นก้อนแรกในสาย ต่อไปนะครับเราก็จะเห็น ทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีม่วง อีกไม่นานนะครับคงจะเห็นเป็นทางวิ่งยาวๆบริเวณนี้ใกล้ๆเชิงสะพานภูมิพล ผมมองดูแล้วนะครับเขาจะไล่ไปทางช่วงสะพานภูมิพลนะครับไปทางสามแยกพระประแดง กำลังเตรียมการไว้อีกต้นหนึ่งแล้ว โครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ก็มีระยะทางรวมทั้งสิ้นนะครับ ยี่สิบสามจุดหกสาม กิโลเมตร ก็แบ่งเป็นโครงสร้างทั้งทางวิ่งใต้ดินแล้วก็มีโครงสร้างแบบยกระดับด้วย คาดว่าจะเปิดให้บริการแก่ประชาชนได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตอนนี้ผมขยับมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็มายืนอยู่ใกล้ๆกับสามแยกพระประแดงแล้ว ด้านขวาก็เป็นฝั่งขาออกนะครับส่วนด้านซ้ายเป็นช่องทางฝั่งขาเข้าของถนนสุขสวัสดิ์ ก็มีการหล่อเสามาเรื่อยนะครับตั้งแต่สะพานภูมิพลนะไล่มาเรื่อยๆนะครับ จากตรงช่วงสะพานภูมิพลเป็นเสาตอหม้อแบบสูงๆนะครับ พอเลยมาก็จะลดระดับลงมาหน่อย ตอนนี้ก็เพิ่งหล่ออยู่นะครับยังไม่สูงเท่าไหร่ แถวสะพานภูมิพลนะครับช่วงนี้ก็เร่งงานก่อสร้างน่าดูนะ นี่นะครับเป็นเสาสูงๆที่เรียงกันมานะครับเดี๋ยวเขาก็จะไล่มานะครับจะวางชิ้นส่วนของพื้นทางวิ่งนะ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมหันหลังกลับนะครับด้านขวาก็เป็นรถที่มาจากสามแยกพระประแดงฝั่งขาเข้านะครับส่วนด้านซ้ายก็เป็นฝั่งขาออก จะเลี้ยวเข้าอำเภอพระประแดงหรือว่าจะตรงไปพระสมุทรเจดีย์ก็ได้ วันนี้ผมก็ลง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าไปสองคลิปนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะยังไงฝากดูด้วยครับ ในคลิปแรกตอนเช้าก็ลงสายไฟลงดินนะครับบริเวณแถวๆแยกงามวงวานไปให้แยกลาดพร้าวนะครับ ช่วงเย็นก็มาลงชิ้นส่วนทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้บริเวณเชิงสะพานภูมิพล แล้วก็มี วี เอ็น พี Market นะครับ เป็นหมอชิดคอมเพล็กซ์ ยังไงก็ฝากรับชมกันขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่สนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่นะครับในเรื่องราวต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ